กับสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ อาจจะได้รับชมในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็นำหลวงปู่ทวดนะครับ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเป็นพิมพ์กรรมการนะ ก็เป็นเนื้อ ว่านสบู่เลือดนะครับ องค์นี้ก็ได้มาจากบ้านนะครับตอนที่กลับไปสงกรานต์นะครับ ก็ได้เช่ามานะ จากพรรคพวกกันนะครับ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่อง ขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับห้าสิบบาทก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หรือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
เนื้อว่านสบู่เลือดเนี่ยนะครับในจำนวน หกหมื่นสี่พัน องค์นะครับก็มีซาก นะเนื้อนี้ไม่ค่อยจะพบเจอเท่าไหร่ นะครับเบื่อนมีทั้งพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กรรมการพิมพ์พระรอดนะครับเท่าที่ผมเคยเจอนะ เพื่อนๆดูไว้ดีนะครับถ้ามีโอกาสพบเจอนะ เนื้อหาแบบนี้ นี่คือพระสองสี่เก้าเจ็ดเหมือนกันนะครับพิมพ์กรรมการ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหม ตรงไหล่จะมีริ้วจีวรนะครับพิมพ์กรรมการ อ่าแร่นะครับอ่าเดี๋ยวผมไม่ดูแร่นะครับแร่กิมเซียวนะครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะจะมีสองแบบ นะครับในพระหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด นะครับ อ่าแร่กิมเซียวจะมีสีดำแล้วก็สีทอง นะครับ เนี่ย แร่กิมเซียวเนี่ยนะ จะมีสีดำแล้วก็มีสีดำปนทองนะครับ มีสองแบบ ไม่ใช่ก้อนถ่านไฟฉายนะไอ้ที่ดำ คล้ายๆถ่านนะไอ้นั้นพวก ก้อนถ่านไฟฉายอย่างนั้นนะครับที่ทำเก๊กันในยุคแรกๆนะ เนี่ยเพื่อนดูให้ดีนะครับ เนี่ยด้านหลังเนี่ยแร่กิมเซียวเนี่ยจะเป็นสีทอง นะฮะสลับกับสีดำ เนี่ยเพื่อนดูนะครับความแห้งของเนื้อ นะพระหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเป็นเนื้อดินดิบนะ ที่เป็นโซนดินกากยักษ์ผสมปูนผสมว่านนะครับพระเนี่ย ผสมปูนขาวนะครับผสมปูน นะผสมปูนแน่นอน ทั้งเนื้อดินนะครับเนื้อว่านที่เขาเรียกว่าเนื้อว่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพระนะครับไม่ได้แก่ว่าน เพราะว่าพระหลวงปู่ทวดสร้างจำนวนทั้ง หกหมื่นสี่พัน องค์นะครับถือว่าเยอะมาก นะครับเยอะมากเลยพระหลวงปู่ทวดถือว่าเยอะนะครับไม่ได้มีแค่พันสองพันองค์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระแท้จะโดนตีเก๊กันเยอะ นะครับเพราะว่าเซียนไปกำหนดอะไร กำหนดตำหนิอีกอย่างดี นะไอ้พวก สาย ตำหนิเนี่ยมันก็หาตำหนิจนได้ นะครับไม่ว่าพระ สร้างแต่หนึ่งปีจนถึงพันกว่าปีตำหนิอย่างเดียวท้ายพวกสายเก๊เนี่ย นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามากำหนดตำหนินะครับเพื่อนจะเอาตำหนิตรงไหนอ่ะ พระกดมือนะครับพิมพ์ทรงเนี่ยเวลากดเนี่ยนะครับมันก็ลงลึกไม่เท่ากัน นะไม่เท่ากันนะครับเพราะพังเป็นงานกดมือ นะครับสิ่งที่เราจะพิจารณาแยกแยะได้นั่นก็คือ ความแห้งเก่านะครับลักษณะทางกายภาพ นะ พระหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเจ็ดสิบปี ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่เก่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเราศึกษาทางกายภาพนะครับความแห้งเก่าการหดตัวยุบตัว นะก็ได้ประมาณหนึ่งแล้ว เนี่ยเพื่อนดูสิครับ เนี่ยก็เรียกเนื้อว่านสบู่เลือดนะ บางองค์จอกสีแดงเข้มก็มีนะครับ ผสมปูนนะพระพวกนี้ผสมปูนแน่นอน ทั้งเนื้อดินกากยักษ์เองก็ผสมปูนนะครับอาจจะมีมากมีน้อยในแต่ละองค์ผสมไม่เท่ากัน นะครับ แต่ความแห้งความ แกร่งการหดตัวยุบตัวนะครับของเนื้อเนี่ย นะไล่เลี่ยกันทั้งหมดนะครับไล่เลี่ยกันทั้งหมด เนี่ยเพื่อนดูลักษณะเนื้อเห็นไหมดูง่ายเลยนะครับดูภาพกว้างๆอย่างเงี้ย นะ ดูลักษณะอย่างนี้คือดูง่าย เผื่อเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอนะครับมาดูด้านข้าง จะได้รู้นะครับว่าพระโซนเนื้อ ว่านสบู่เลือดสีแดงเงี้ยนะครับก็มีสร้างเหมือนกันนะครับ ในยุคสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ย เพราะว่าพระเนี่ยนะครับเขาไม่ได้สร้างน้อยๆอ่ะ จำนวนทั้งหกหมื่นสี่อ่ะจะสร้างให้ครบแปดหมื่นสี่นะครับแต่สร้างไม่ครบ ได้แค่หกหมื่นสี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับเยอะนะ แล้วพระแท้ไปไหนหมดอ่ะ นะครับถ้ามันไม่โดนตีเก๊เพราะในวงการที่เล่นกันอยู่เนี่ยนะครับ องค์ละล้านสองล้านสามล้านห้าล้านเนี่ย มีไม่ถึงพันองค์อ่ะ นะครับที่เหลือไปไหนพระคนใต้เนี่ยนะครับขึ้นมากรุงเทพโดนตีเก๊เกี้ยง นะ ยิ่งพระแก่ดิน นะโดนตีเก๊ทั้งหมดอ่ะ พอตำหนิไม่เหมือนของพวกเซียนนะครับมันก็ตีเก๊บอกว่าเนี่ยเก๊เนื้อไม่ถึงนะ เนื้อไม่ถึงคือต้องเป็นเนื้อดินนะครับดินที่ดินกากยักษ์นะ ผสมปูนผสมน้ำว่านผสมชิ้นว่าน อย่างเงี้ยนะครับนี่ผสมปูน นะครับนี่ผสมปูนด้วย ไอ้คราบขาวๆนี่คือพวกแป้งรองพิมพ์มันก็ใช้ปูนนี่แหละนะ เนี่ยเพื่อนดูสิครับเห็นไหมความแห้งของเนื้อเจ็ดสิบปีก็ประมาณนี้นะครับ ดินดิบ คำว่าว่านเนี่ยนะครับเพื่อนนะน้อยมากหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับจะเป็นว่านทั้งองค์เนี่ยนะครับ เพราะว่าว่านอย่างเดียวเนี่ยนะเนื้อมันเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับ ผมเคยทำมานะครับพระเนี่ยลองผสมว่านทำยากมากนะครับนะถ้าผสมเนื้อว่านทั้งองค์มันไม่เกาะกันเนี่ย เข้าใจไหมครับ ตอนที่ผมทำเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนี่ยนะครับ นะท่านผบ.พยายามที่จะให้แก่เนื้อว่านนะครับโอ้ว่านพุทธคุณร้อยแปด ปั้นผสมยังไงนะครับพอกดลงในแม่พิมพ์ปุ๊บนำไปตากไปผึ่งลมเนี่ยรับรองปริออกมาเลยนะครับมันไม่คงทนแข็งแรงเนื้อว่าน เพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุที่เขาต้องนำปูนมาผสมไปด้วย นะครับในรุ่นที่ผมทำก็เอาปูนมาผสมนะเนื้อมันถึงเกาะกันได้ดี นะครับถ้าไม่ผสมปูนนี่ปริหมด นะครับทำยากมาก เพราะฉะนั้นในหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกองค์อะนะมีปูนผสมอยู่ทั้งหมดแหละ ถ้าทำเฉพาะเนื้อดินกากยักษ์อย่างเดียวเนี่ยนะครับ พอแห้งมันก็ปลีรานได้ง่ายเหมือนกันนะครับดินกากยักษ์เนี่ย ยิ่งถ้าทำให้แก่ว่านนะครับผสมชิ้นว่านไปเยอะเนี่ย นะ ยิ่ง ทำยาก พอเนื้อพระก็ปริตากไปผึ่งลมผึ่งแดดนะครับรับรอง นะว่านมันไม่เกาะตัวกันนะ เข้าใจไหมครับ มันไม่เหมือนเราผสมปูนเข้าไป พอผสมปูนเข้าไปเนี่ยปูนเนี่ยนะครับมันเจอน้ำเจอความชื้นเนี่ยนะครับมันจะเกาะตัวกันได้ดี นะไม่เหมือนชิ้นว่าน ปูนพอเนื้อมันพอความแห้งระเหยออกนะครับเขาก็ยังเกาะตัวกันได้ดีอยู่แต่ถ้าเป็นว่านเนี่ยนะครับ พอความชื้นออกไปตัวประสานออกไปเนี่ยนะครับเหลือแต่ชิ้นว่านก็แห้งก็ปลีละ เพราะฉะนั้นน้อยมากนะครับที่เราจะเห็นหลวงปู่ทวดนะของแท้จริงเนี่ย แก่ว่านทั้งองค์เนี่ย แทบจะไม่ค่อยเห็นเลย แต่มันผุพังได้ง่ายด้วยนะครับ ถ้าพระที่แก่ ว่านทั้งองค์เนี่ยมันไม่คงทนแข็งแรงไงเนื้อพระเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยผสมดินลงไปด้วยเห็นไหมมีร่องรอยของคราบดินด้วยนะดำๆ เนี่ยบางคนไม่รู้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบางคนไปเล่นแต่อะไรครับอ่าบอกว่าเนื้อว่านเนื้อว่านอย่างเดียว พอเจอพระเนื้ออย่างนี้ก็ตีเก๊ไปเสียทั้งหมดนะครับบอกว่าเก๊ไม่มีสร้างนะไม่ใช่นะครับ มีสร้างนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดเนี่ยมีนะครับเลือดมีสร้างเนี่ยพิมพ์กรรมการ กรรมการก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับเลื่อนแตกไปอีกนะพิมพ์กรรมการมีหลายแม่พิมพ์นะน่าจะเป็นอาปาเช่ นะครับ บางองค์ก็บางพิมพ์ก็มีเมตตานะครับบางพิมพ์ก็ไม่มีเมตตา นะ เพราะว่าพระนี่ไม่แปลกนะครับเขาสร้างตั้งหกหมื่นสี่เพราะฉะนั้นแม่พิมพ์ที่ทำออกมาไม่ได้มีแค่แม่พิมพ์เดียว นะครับไม่ใช่ว่ามีพิมพ์ใหญ่หัวขีดแค่พิมพ์เดียวแล้วจะกดพระได้เป็นหมื่นนะครับ อ่ามีกรรมการอยู่พิมพ์เดียวแล้วจะกดพระได้เป็นหมื่นไม่ใช่นะครับ นะกว่าจะทำเสร็จกี่วันล่ะเพราะฉะนั้นเขาช่วยกันทำนะครับแม่พิมพ์ก็เลยมีเยอะ ไอ้ส่วนที่มากำหนดได้เหลือแค่ไม่กี่แม่พิมพ์เนี่ยนะครับนั่นคือเป็นกลอุบาย นะของพวกสายตำหนิสายห้างนะครับแม่งเพื่อที่จะขายพระของตัวเองไง ตีเก๊หมดอ่ะ ที่จริงพระเนี่ยมีเยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องหลักล้านอ่ะ ถ้าเราจะหาพระแท้จริงเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะหลักสี่ห้าหมื่นก็ยังหาได้ นะครับหลักหมื่นเนี่ยสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยนะครับยังหาของแท้ได้นะ นะครับพระหลวงปู่ทวดเนี่ย แต่ก็เป็นพระเกยอดนิยมเหมือนกัน นะเกยอดนิยมเหมือนกัน นี่องค์นี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยเนี่ย นะแทบจะไม่ได้ใช้เลย นี่ผมก็เช่ามาจากทางใต้นะตอนนี้กลับไปสงกรานต์ อันนี้ก็แบ่งปันมานะครับไม่แพงนะ นี่ขอแบ่งเอาพวกมานะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาท หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับเป็นพระที่ อ่าพุทธคุณสูงมาก นะครับ เป็นพระที่อยู่ในยุคนะฮะกรุงศรีอยุธยานุ่น นะครับแล้วพระหลวงปู่ทวดนะครับ สร้างครั้งแรกเป็นพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับพิมพ์ฐานบัวนั่งขัดสมาธิเนี่ย ไม่ได้หลวงปู่ทิมเป็นคนสร้างครั้งแรกนะครับ พระแท้ สร้างครั้งแรกนะครับอยู่ในยุคสมเด็จพุทธจารย์โตนุ่น นะครับพิมพ์หลวงปู่ทวดเนี่ย นะ เป็นพิมพ์ช่างหลวงที่แกะนะครับ มีสร้างตั้งแต่ยุคสมเด็จพุทธจารย์โตมาแล้วนะฮะไม่ได้มาสร้างครั้งแรกนะครับสองสี่เก้าเจ็ดในยุคหลวงปู่ทิม นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไปเจอหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อดิน ที่มีความเก่ากว่าสองสี่เก้าเจ็ดอีก นะครับแล้วก็พิมพ์ทรงใกล้เคียงกันเลยสร้างจากดินเหมือนกัน นะครับเป็นดินดำเหมือนกัน นะแต่หลวงปู่ทิมเนี่ยท่านได้พิมพ์มานะครับท่านได้รูปแบบมาท่านก็มาสร้างเป็นสองสี่เก้าเจ็ด นะครับ อ่าพวกเซียนบางกลุ่มไม่รู้ความจริงนะครับนะไม่รู้ประวัติศาสตร์นะศึกษากันแต่เรื่องเล่าอ่ะ มันก็บอกว่าหลวงปู่ทวดนะครับถูกสร้างครั้งแรกนะสองสี่เก้าเจ็ดนะครับแต่ที่จริงแล้วปัจจุบันเนี้ยมีพระที่ตรวจอายุได้เก่ากว่าสองสี่เก้าเจ็ดอีกนะครับ ก็แสดงว่าพระก็สร้างมาก่อน แต่มานิยมนะครับเช่าหากันในสองสี่เก้าเจ็ดราคาแพงๆนะแต่ที่จริงแล้วถ้าเราอยากได้ของแท้ในราคาที่ไม่แพงก็มีนะครับเพื่อนพอที่จะหาได้เยอะแยะพระมีตั้งหกหมื่นสี่ ผมถามว่าพระของแท้เหล่านี้ไปอยู่ที่ใครอ่ะ นะมันก็ยังอยู่ที่ชาวบ้านนะครับอยู่หมุนเวียนไปทั่วประเทศอ่ะ นะครับมันอยู่ที่ว่าใครดูเป็นไม่เป็นแค่นั้นแหละแยกแยะออกหรือเปล่าแบบไหนแท้แบบไหนเก๊นะครับ หลักการมีอยู่แค่นั้นแหละนะนี่คือพิมพ์กรรมการ ดูความแห้งดูความเก่าของเนื้อเห็นไหม ฉ่ำๆด้านบนที่สีเข้มเนี่ยนะครับน้ำมันนะครับที่แห้งระเหยเนี่ยดูที่เนาตรงหน้าผากเนี่ย เห็นไหมจะมีน้ำมันตังอิ้วนะครับ ระเหยงอกออกมาเนี่ยมาเคลือบผิวชั้นบนเห็นไหมแล้วผิวนี่แห้งองค์จริงนี่แห้งเป็นธรรมชาติเลยนะครับ พระเนี่ย เจ็ดสิบปีเนี่ยไม่ชื้นไม่เปียกแล้วนะครับความชื้นในองค์พระไม่เหลืออยู่แล้วนะครับนะ มีคราบน้ำมันมีคราบน้ำว่านเนี่ยที่หลงเหลืออยู่นะ ไอ้ส่วนความชื้นเนี่ย ถ้ามากลิ่นเหม็นกลิ่น นั่นๆอยู่ไม่ใช่นะครับ แม้กระทั่งเนื้อว่านเนี่ยนะ เนื้อว่านเนี่ยสักสามสิบสี่สิบปีเนี่ยนะครับถ้าเป็นว่านที่มีกลิ่นหอมจริงเนี่ยมันเริ่มที่จะย่อยสลายไปแล้วเริ่มจะแห้งหมดแล้วนะครับยางว่านอะไรต่างๆเริ่มตายแล้ว นะแต่ถ้าเป็นว่านใหม่ๆสิบปียี่สิบปีสามสิบปียังมีกลิ่นอยู่นะครับแต่จะเป็นกลิ่นว่าน นะไม่ใช่กลิ่นขี้เลื่อยนะครับในพระหลวงปู่ทวดนะสร้างมาอยู่รุ่นหนึ่ง นะครับที่ใช้กากขี้เลื่อยมาทำเป็นชิ้นว่าน นะครับ มีอยู่กลุ่มหนึ่งอะนะที่เอามาไลฟ์อยู่นะครับช่วงนั้นที่ชอบทำคลิปล้างพระ นะล้างออกมาแล้วบอกว่าโอ้โหเห็นชิ้นว่านทั้งองค์ขี้เลื่อยทั้งนั้นนะครับเพื่อนขี้เลื่อย นะครับไม่ใช่ชิ้นว่าน พระหลวงปู่ทวดของแท้เขาไม่ได้ทำชิ้นว่านขนาดนั้น นะครับพระสร้างจำนวนเยอะ ไอ้พวกนั้นเจตนาที่จะทำเอาขี้เลื่อยมาพอกมาผสมนะครับให้ดูเป็นเนื้อว่าน แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เนื้อว่านนะครับ กลิ่นยังเป็นกลิ่นขี้เลื่อยอยู่เลย นะพระเจ็ดสิบปีเนี่ยกลิ่นว่านเนี่ยนะครับแทบจะไม่หลงเหลืออยู่แล้ว แล้วไม่ได้แก่ว่านทั้งองค์นะครับพระเนี่ยเขาผสมดิน กากยักษ์ผสมปูนนะครับแล้วก็น้ำว่านชิ้นว่านแค่นั้นน่ะ เนี่ยดูฐาน เจออย่างนี้เก็บได้นะครับเพื่อนเจออย่างนี้เก็บได้นะ บูชาได้รัตนาติดตัวได้เลยนะครับแท้เหมือนกัน แล้วเนื้อแบบนี้ก็ไม่มีใครทำเก๊นะครับเพื่อนนะเพราะว่าไม่ได้เป็น เนื้อนิยมของพวกสายเซียน นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับพิมพ์พระรอดก็มี นะพิมพ์ใหญ่หัวขีดก็มีนะครับพิมพ์ต้อก็มีนะ พิมพ์ชะลูดก็มี นะก็สร้างทุกพิมพ์แหละเนื้อเนี้ย แต่จัดที่ว่าไม่ได้อยู่ในปกหนังสือนะครับไม่ได้เป็นเซียนนำมาชี้ตำหนิ นะครับไม่ได้ทำมานำมาทำราคานะ พระเหล่านี้ก็ยังอยู่ที่ชาวบ้านทั่วไปแหละ โดยเฉพาะกลุ่มคนทางภาคใต้นะครับก็ยังมีอยู่เยอะตามบ้านนะครับคนที่เขาได้มาเขา เขาบูชานะครับเก็บอยู่กับตัวอยู่กับบ้านนะครับราตนาติดตัวบูชาอยู่นะ พอไปแผงพระร้านผ้าเนี่ยเขาดูเขาบอกเก๊โอ้ยอย่างนี้ไม่มีสร้างนะครับ ไอคนที่บอกไม่มีสร้างเนี่ยมึงก็ยังเกิดไม่ทันเลยนะครับมึงเกิดทันหรือเปล่า สองสี่เก้าเจ็ด นะ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับเพื่อนก็มีอยู่แค่องค์เดียวนะครับผมก็มีแค่องค์เดียวนะเนื้อเนี่ย ก็ให้เพื่อนได้ร่วมกันศึกษานะครับเผื่อมีโอกาสพบเจอหรือมีพระของปู่ย่าตายายนะครับอยู่ที่บ้านก็ได้นำมาพิจารณา นะส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนได้เจออย่างเงี้ยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องกราบสวัสดีครับ